ฮัลโหล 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 <laughs> สวัสดีจ้า นักเรียนชั้นม.5 ที่น่ารักทุกคนเลยเนาะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้ว ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายเนาะของการเรียนออนไลน์ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะได้มา onsite ที่โรงเรียนแล้ว ยินดีด้วย เย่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 ถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงคาดว่าผู้ว่าราชการจังหวัดน่าจะสั่งให้เปิด onsite ได้แล้วเนาะ แล้วประกอบกับเด็กโรงเรียนเราฉีดวัคซีนแทบจะ 100% แล้วเนาะ เอาละเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อดีกว่าในเรื่องของลำดับเลขคณิตเนาะ หลังจากที่เราเนี่ยได้หา 4 พจน์แรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งก็คือคลิปเก่าๆที่ผ่านมาลองย้อนถ้าใครยังติดขัดอะไร <coughs> ถามมาในแชทส่วนตัวครูได้ หรือว่าจะย้อนคลิปไปดูคลิปที่แล้วก็ได้เนาะสำหรับคลิปนี้ครูจะมาแสดงเพียงแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้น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 เพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายง่ายก็คือการหาพจน์ทั่วไปนั่นเองเนาะหลังจากที่ครูให้สูตรไปแล้วลำดับเลขคณิตไหนจำได้ไหมลูกลำดับเลขคณิตสูตรว่าไงให้ท่องพร้อมกันสิ1 2 3 a n เท่ากับ a 1บวกด้วยวงเล็บ n ลบ1คูณ d หรือบางคนอาจจะท่อง a n เท่ากับ a 1บวกด้วย n ลบ1คูณ d ท่องยังไงก็ได้ เพราะมันก็คือสูตรเดียวกันทีนี้ตัวอย่างวันนี้ ความยาวน่าจะแป๊บเดียวเพราะว่าเรื่องมันง่าย และหนูจะได้ไปทำแบบฝึกหัดกันเองเนาะเขาบอกว่าตัวอย่าง example จงหาพจน์ทั่วไป นี่แม่จงหาพจน์ทั่วไป หรือบางสำนักอาจจะเขียนว่าพจน์ที่ n ก็ได้ เรียกยังไงก็ได้ จะเรียกว่าพจน์ทั่วไปก็ได้ พจน์สุดท้ายก็ได้ พจน์ที่ n ก็ได้ แล้วแต่เนาะของลำดับเลขคณิต6ลบ6 2ลบ2ลบ6จุดไปเรื่อยไม่ใช่จุด แล้วก็ไปเรื่อยๆ ทุกคนบอกครูได้ไหม ถ้าครูถามว่าลำดับข้อนี้เป็นลำดับจำกัด หรือว่าลำดับอนันต์ตอบครูได้ไหมลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมาก มันคือลำดับอนันต์ เพราะว่าอะไร สังเกตจากลูก สังเกตจากมีพายกระซิบบอกครู สังเกตจากจุดจุดจุดค่ะครู เพราะครูเคยบอกแล้วว่าลำดับจำกัดจะบอกได้ว่าตัวสุดท้ายคืออะไร แต่ถ้าลำดับอนันต์เราไม่สามารถบอกได้ว่าตัวสุดท้ายคืออะไร แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์จุดจุดจุดอยู่ตัวสุดท้ายเลย ดังนั้นข้อนี้มันก็เลยเป็นลำดับอนันต์นั่นเอง เอาละเขาบอกว่าจงหาพจน์ทั่วไป การที่จะหาพจน์ทั่วไปได้งั้น ทุกครั้งหนูต้องตั้งสูตรก่อนลูก สูตรเป็นยังไงที่เราท่องเมื่อกี้นี้ สูตรลำดับเลขคณิตก็คือ an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d เห็นไหมล่ะจากสูตรนี้เราก็มาดูเริ่มต้นลูก เราก็มาดูเริ่มต้น an เอาละเอา an คืออะไรวะเนี่ย ถูกต้อง an ก็คือพจน์สุดท้าย ในนี้เรารู้ไหมตัวสุดท้ายคืออะไร ไม่รู้เนาะไม่รู้เพราะเราต้องการหาไงว่า an คือ n คืออะไรเราไม่รู้ก็ติดมันไว้ a 1รู้ไหมa 1รู้ a 1หาจากอะไร ก็นี่ไง a 1ก็คือพจน์ที่เก่งมาก a 1ก็คือพจน์ที่1หรือว่าเลขตัวแรกนั่นเอง ดังนั้นพจน์ที่1ก็คือเลข6นั่นเอง ได้แล้วนะ ต่อไป เราอยากรู้อีก ตอนนี้ a 1รู้แล้ว n ไม่ต้องการรู้ n ต้องรู้ n ต้องหาเลยไม่ต้องเลยยังไม่รู้ ต่อมาตัว d d หายังไงเว้ยจำได้ปะ d ความหมายของ d คืออะไร d ครูเบลบอกแล้วว่า d ก็คือผลต่างร่วมหาได้จากพจน์หลังลบด้วยพจน์ก่อนหน้านี่ดังนั้นหนูก็ต้องเลือกเลขมาสัก2ตัวที่มันอยู่ติดกัน ในที่นี้ครูเบลจะเลือกเลขที่มันเป็นบวกมันจะได้ง่ายๆ อีลบ2กับลบ6เลขมันเป็นลบไม่เลือกหรอก ก็เลยเลือกนี่ครูเบลจะเลือกเลข2กับเลข6นี่ ต้องเลือกเลขที่มันอยู่ติดกันนะ เลือกเลขที่มันอยู่ติดกัน แล้วเอาเลขตัวขวาลบด้วยเลขตัวซ้ายเนาะ เลขตัวขวาก็คือเลข2ตัวซ้ายก็คือเลข6ดังนั้นต้องได้จากขวาลบซ้ายเสมอนั้นถึงแม้ว่าด้านซ้ายจะน้อยกว่าด้านขวาก็ไม่เป็นไร แต่ต้องเอาเลขทางด้านขวาเป็นตัวตั้งเสมอ ดังนั้นทางด้านขวาเป็นเลข2ทางด้านซ้ายเป็นเลข6ก็เลย2ลบ6มีเงิน2บาท ซื้อขนม6บาท เหลือเงินติ๊กตักเก่งมาก ตบมือ เหลือติดหนี้เขา4บาทนั่นเอง เราได้แล้วเนาะ ฉะนั้นเราก็นำสิ่งที่เรารู้มาแทนลงในสูตรได้เลยลูก an ไม่รู้ก็ติดไว้ an เท่ากับ a 1 a 1เรารู้แล้ว คือเลข6บวก วงเล็บเปิด n ไม่รู้ก็ติดไว้ ลบ1ตามสูตร คูณ d d นี่เรารู้แล้วคือลบ4เนาะแล้วก็เท่ากับ อี 6 หรือตัวเลขตัวแรกดึงลงมาเสมอ บวก อ้าว ทีนี้เราต้องเอาเลขคูณเข้าละนะ ครูเบลจะเอา 4 ไอ้ลบ 4 คูณ n ก่อน ลบ 4 คูณ n ก็ได้ลบ 4n ถูกไหม ลบ 4 คูณ n ก็ได้ลบ 4n ต่อมา ลบ 4 คูณลบ 1 นี่เนาะ ลบ 4 คูณลบ 1 เนาะ ลบคูณลบเป็นลบคูณลบเป็นบวก 4 คูณ 1 เป็น 4 ก็เลยได้บวก 4 นั่นเอง จากนั้นเราก็ทำ ถ้าทำถูกเลขตัวแรกกับเลขตัวสุดท้าย มันจะบวกลบกันได้ ก็เลยเป็น 6 บวก 4 เท่ากับ 10 แล้วก็ลอกตัวที่อยู่ติดกับ n ลงมา เพราะว่าอีตรง n เนี่ยมันไม่สามารถทำกับใครได้หรอก หนูก็ลบ 4n ลงมา ก็เสร็จแค่นี้นะ เราก็ได้ละ an หรือว่าพจน์ทั่วไปนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องหา ดังนั้นพจน์ทั่วไปก็คือ ลูกคืออะไร 10 ลบ 4n นั่นเองเนาะ ทีนี้ถ้ายังไม่เชื่อ หนูลองเอาเลขแทนก็ได้ลูก ลองเอาเลขแทนที่ n นะลูกนะ สมมติครูเบลแทน นี่ไง 10 ลบ 4n ครูเบลแทน n เป็นเลข 1 นะ 4 คูณ 1 เป็น 4 10 ลบ 4 เหลือ 6 ตัวแรก 6 ถูกต้อง ครูเบลแทน n เป็นเลข 2 4 2 8 10 ลบ 8 เหลือ 2 ถูกต้อง เห็นไหม ครูเบลแทน n เป็นเลข 3 4 คูณ 3 เป็น 12 10 ลบ 12 มีเงิน 10 บาท ซื้อขนม 12 บาท ก็ต้องติดหนี้เขา 2 บาท ก็ลบ 2 ก็ถูก เห็นไหม อีกตัวหนึ่งแทน n เป็นเลข 3 เลข 4 4 4 16 ไหม 4 4 16 มีเงิน 10 บาท ซื้อขนม 16 บาท ก็ต้องติดหนี้เขา 6 บาท ถูกไหม ถูกต้อง นี่ไง ดังนั้นแสดงว่าพจน์ที่ n ของเราเนี่ยหาได้ถูกต้องแล้ว เก่งมาก โอเค สำหรับเรื่องวันนี้ ครูเบลก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทั้งหมด นี่ข้อ 3 นะลูกนะ แบบฝึกหัดที่ 3.1.2 หาพจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตต่อไปนี้ ให้หนูทำเฉพาะข้อที่เป็นเลขคี่ คือข้อ 1 ข้อ 3 แล้วก็ข้อ 5 ทั้งหมด 3 ข้อที่ครูได้วงกลมสีแดงไว้นะลูกนะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ไว้แค่นี้แหละจ้า บ๊ายบาย